สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะครับ วันนี้เราจะพามาชมน้ำตก ริมทางนะครับ เส้นคลองใหญ่หาดเล็กนะครับ จะอยู่บริเวณ ปากทางเข้าโครงการหมู่บ้านมังกรเศรษฐีนะครับ หรือว่า ทางเข้ารีสอร์ทชานชนนะทุกคนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ก็บรรยากาศมุมสูงนะครับ บริเวณน้ำตกนะทุกคนนะ นี่น้ำตก เป็นน้ำตกที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะที่ เจ้าของมาทำไว้เมื่อก่อนจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ หลังจากที่ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ฝนเทกระหน่ำลงมานะครับ แล้วก็ มีลมนะครับ นี่ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ผมก็เลยพามาชมนะครับ บริเวณ น้ำตกนะครับ นี่จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ครับคือหน้า น้ำตกช่วงน้ำเยอะนะครับ จะประมาณนี้เลย แล้วก็ ตรงบริเวณน้ำตกนะครับจะมีศาลานะ เดี๋ยวผมพาชมศาลา ศาลากลางน้ำเลยนะทุกคนนะ นี่ศาลากลางน้ำนะครับ จะมีสะพานเดินนะครับ มีสะพานเดินได้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าต้องเข้าทางไหนนะ สะพานนี้อ๋อน่าจะไปทางถนนทางโน้นนะครับ แต่ตามทางแต่ด้านบนเขาห้ามขึ้นแล้วนะ มีรถมอเตอร์ไซค์ลงมาด้วย นี่ครับ เป็นทางน้ำ ก็เดินเข้ามาทางนี้นะครับ นี่ครับทางเดิน เดินตามแนวหินเลยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมาเป็นศาลากลางน้ำนะครับ นี่ศาลาประมาณนี้เลย นี่ครับ น้ำกลางเต็นท์นอนกลางคืนเนาะ นอนมาไป นี่ครับศาลาก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ จะบรรยากาศน้ำตกนะครับ ใครที่กำลัง มองหาจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งก็ช่วงนี้น้ำกำลังเยอะนะครับ ก็ลองมาแวะถ่ายรูปกันดูนะครับ กับน้ำตก ญาตาสองหรือเปล่า ที่ชื่อของเมื่อก่อนนะเราจะเขียนญาตาสองนะทุกคนนะ ใครที่ หาจุดถ่ายรูปก็ลองมาดูกันนะครับผม จะอยู่ติดถนนเลยนะ ถนนบริเวณนี้เลยนี่ก็ ตรงเสาไฟนี่จะเป็นโครงการ บ้านมังกรเศรษฐีนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ จะเป็นซอยเข้าที่ไปออกทะลุ สนามฟุตซอลบ้านตาหนึกได้นะครับ ก็ทางนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมทะเลครับเนี่ยโครงการบ้านนะครับ ก็อยู่ติดกับโครงการบ้านมังกรเศรษฐีเลยนะทุกคนนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าที่จะเป็นทะลุ ชานชลรีสอร์ทนะครับ ใครที่มองหาที่พักหรือมองหาบ้านนะครับ ก็ลอง มาดูโครงการนี้ได้นะครับนี่โครงการบ้านมังกรเศรษฐีนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ผมซูมมาให้แล้วนี่คือโครงการบ้านนะครับ ยังพอมีที่ เหลือจับจองอยู่นะครับใครที่สนใจกำลังมองหาบ้านก็ลอง ติดต่อแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรทิ้งไว้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านเนาะ นี่ก็บรรยากาศ ข้างทางนะครับข้างทางระหว่างน้ำตกนะครับ นี่ เป็นไงนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นน้ำตก ด้านบนผมก็ไม่ได้ไปถ่ายนะแต่ด้านบนรู้สึกว่าจะมีบ่อน้ำอยู่2บ่อนะทุกคนนะ เป็นบ่อเหมือนลานหินน่ะ เป็นที่ส่วนบุคคลเขาผมไม่ถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายแค่บรรยากาศ ด้านล่าง ตรงน้ำตกพอแล้วกันเนาะเผื่อ ใครที่ผ่านไปผ่านมาจะแวะเที่ยว มา แคมปิ้งได้หรือเปล่าไม่รู้นั่งคืนถ้าไม่กลัว <laughs> ลองดูนะครับนี่ครับบรรยากาศน้ำตกนี่ก็ ฝากติดตามรับชมช่องอ้วนพางทะเลบูรพาด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนี่ยจะพาไปชมใกล้ๆ กับน้ำตกเลยนะทุกคน นี่เป็นไงบรรยากาศหน้าน้ำตก ดูครับ สวยไหมครับทุกคนตอนนี้น้ำไหลเยอะมาก ใครที่กำลังมองหา จุดไว้นั่งกินข้าวชมน้ำตกเสียงน้ำตกก็ลองมาที่นี่ดูนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะพาไป เที่ยวที่ไหนในคลองใหญ่นะครับก็ลอง ติดตามชมแล้วกันกับอ้วนพางทะเลบูรพานะครับ สวัสดีครับ